สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง PZ Racing Channel นะครับ วันนี้ผมมางานเปิดตัวนะครับ Motorshow 2025 นะครับ รอบสื่อวันแรกนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับบูธ YAMAHA แล้วนะครับ เดี๋ยว อีกประมาณน่าจะ 5 นาที เดี๋ยวบูธจะเริ่มเปิดตัวและรถตัวใหม่นะครับ ก็อันนี้เป็น บรรยากาศนะครับ ของบูธ YAMAHA เนาะ ก็ที่เห็นผ้าคลุมรถก็จะเป็นพวกรถรุ่นใหม่ที่กำลังรอเปิดตัวนะครับ เดี๋ยวจะเป็นรุ่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมารอติดตามกันอีกไม่กี่นาทีนะครับ บูธยามาฮ่าปีนี้สีวิบวับมากเลย ประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าอันนั้นอาจจะ
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะครับ และพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมคิวทิติพันธ์สุริวิทย์นะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่บูธของ YAMAHA ครับ จากที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ภาพรวมของบูธ YAMAHA ในปีนี้ เรียกได้ว่าดีไซน์ออกมาได้สุด แล้วก็ต่างจริงๆครับ ซึ่งในความสุดและต่างเหล่านี้นี่แหละครับ คือแนวทางที่ YAMAHA ของเรายึดมั่น สร้างสรรค์และพัฒนาครับ รวมไปถึงนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆ ผ่านผลิตภัณฑ์ของ YAMAHA ในการเปิดตัวในงาน Motorshow ทุกๆ ปีครับ ซึ่งแน่นอนครับ เรียกได้ว่าในเรื่องของ Inspiration ด้านการดีไซน์ จวบจนนะครับคอนเซปต์ของบูธในปีนี้ทำไมถึงออกแบบมาในรูปแบบนี้ มีคำตอบอย่างแน่นอนครับ ในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับ ประธานกรรมการบริหารครับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับ คุณพงศธรเอื้อมงคลชัยครับ ให้เกียรติขึ้นกล่าวในเรื่องนี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านสื่อทุกแขนงนะครับ แล้วก็แฟนคลับที่ติดตามเรามาจากทั่วประเทศเลยนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นวันสำคัญยิ่งใน Bangkok International Motor Show YAMAHA มีข่าวดีมานำเสนอ และมีสิ่งที่น่าสนใจที่จะแถลงต่อต่อนี้ไปนะครับ ทิศทางแรกของเรานะครับในการสร้างแบรนด์ในประเทศไทยนะครับจากที่ท่านทราบดีนะครับเรามีปรัชญาที่ว่า Kando Creation คือการสร้างความประทับใจเพื่อได้ Lifetime Customer ผ่านสโลแกนที่เรียกว่า Rev Your Heart หรือเร่งชีวิตให้เร้าใจนะครับ ในการทำงานของเรานะครับก็จะถ่ายทอดสู่สังคมนะครับด้วยวิธีการที่แตกต่างเป็นวิธีของ YAMAHA อยู่ 5 รายการในด้านซ้ายมือนะครับ ในปีนี้นะครับเราพยายามสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะฮะจึงประกาศเปิดตัวแบรนด์แคมเปญให้ชื่อว่าสุดทุกทางต่างทุก feel นะครับเป็นเราเริ่มต้นจาก R Series หรือ Super Sport Series ของ YAMAHA ที่เรามีความภาคภูมิใจนะครับในวันนี้จึงเปิดตัว 2 รุ่นหลักพร้อมที่จะโชว์แล้วเปิดตัวได้เลยครับ โอเค อันนี้เป็นเรื่องของซีรีส์ของ R9 นะครับที่เรามีความภาคภูมิใจว่าทุกๆครั้งจะเป็นการที่เราจะนำเสนอเทคโนโลยีล่าสุดเข้ามาในซีรีส์ของ R Series นะครับและใน Super Sport นี้ในวันนี้จะเปิดตัว R9 แล้วก็ R3 ในเวลาเดียวกันเลยนะครับ โอเค สำหรับ R9 รุ่นแรกนี่นะครับเป็นรุ่นที่เป็นสุดยอดของเทคโนโลยีของ YAMAHA ในปัจจุบันแล้วก็ Dark Green Metallic นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็น Final Edition แล้วนะครับขอให้แฟนคลับที่ติดตามและอยากเก็บสะสมเนี่ยก็มาจองในงานได้เลยเราพร้อมแล้วนะครับในประกาศ สำหรับวันนี้ผมเปิดตัวไปนะครับในเรื่องของการทำ branding ให้ชื่อว่าสุดทุกทางต่างทุก feel อันดับต่อไปนะครับอยากเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดคุณอุกฤษภาควิวัฒน์ขึ้นมาอธิบายสุดทุกทางต่างทุก feel จะเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างไรเชิญนะครับ
ตอนครับที่ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ 3 รุ่นของเรานะครับ ขอสวัสดีสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสำหรับ Feel the Unique Experience ของ YAMAHA นั้นนะครับ เรามีความสุดทุกทางต่างทุก feel อยู่ 5 สุดด้วยกันนะครับ เริ่มจากสุดแรกกันนะครับ เป็นสุดเรื่องการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ ซึ่งคุณพงศธรก็กล่าวไปแล้วนะครับว่าเราเนี่ยได้เปิดตัว R9 ที่เอาเทคโนโลยีจาก MotoGP เอามาใส่ในรถ standard จากโรงงานให้ลูกค้าได้สัมผัสกันครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งนวัตกรรมใน Motorshow นี้นะครับ ก็คือ YECVT ครับ เป็นนวัตกรรมที่เราจะเปลี่ยนประสบการณ์การขับขี่รถ automatic ไปอย่างสิ้นเชิง เราได้นำเอา YECVT นะครับมาใส่ในรถ All New Yamaha NMAX TechMax ซึ่งได้เปิดตัวไปเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ ได้รับกระแสนิยมเป็นอย่างท่วมท้น แล้วก็ยอดขายเนี่ย ตอบรับเป็นอย่างดี สำหรับ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เราก็ยังมีสิ่งใหม่ๆ มาอีกมากมายนะครับ มาให้ลูกค้าได้สัมผัสกัน มาให้ทุกท่านได้สัมผัสกันครับ ขอให้ติดตามชมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสุดที่ 2 ครับ สุดที่ 2 ก็คือสุดทุกความเร้าใจในการขับขี่ YAMAHA จะเปิดประสบการณ์การขับขี่ของลูกค้าผ่านกิจกรรมท่องเที่ยวครับ ดังนั้นเราก็เลยจัดแคมเปญพิเศษที่ได้รับเกียรติจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คือสุดทุก feel chill ทุกวัน at ภาคตะวันออกนะครับ เราร่วมมือกับ อมรินทร์ทีวี เราร่วมมือกับ Traveloka นะครับ จัดแคมเปญสุดพิเศษให้ลูกค้าได้ส่วนลดทั้งการกิน การเที่ยว การช็อป แล้วก็ที่พักนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน YAMAHA ชื่อว่า Yamaha Smart Reward แล้วก็ยังไม่สุดเพียงเท่านั้นนะครับ เรายังมีทริปสุดพิเศษสุด Exclusive ให้กับลูกค้า XMAX ครับ เราจะพาลูกค้า XMAX ไปที่ท่องเที่ยวที่ unseen ซึ่งสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะออกแบบโดยททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นทุกท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ส่วนสุดที่ 3 นะครับ เป็นสุดทุกสไตล์ YAMAHA จะเติมเต็มไลฟ์สไตล์ของทุกๆลูกค้าครับ ไม่ว่าจะเป็นสายแฟชั่น สาย entertain ดูหนังฟังเพลงกีฬา
ขอเสียงดังๆครับให้กับ Yamaha Custom Bike Inspiration ทั้ง 5 รุ่นยอดนิยม Yamaha
อันนี้เป็นระบบ YECVT นะครับที่ผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับ อันนี้จะอยู่ในเครื่องของเจ้า NMAX ตัว TechMax ล่าสุดนะครับ ประมาณนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเราพาไปดู รถแต่ง ครับโอ้อันนี้เป็นแกนฟิลาโน่นะครับที่ เขามาโชว์นะครับ นี่โอ้ X-Max สีดำ สวยอ่ะ สีดำสวย สีดำสวยมากครับ X-Max โอเคไปเดี๋ยวเราไปดู NMAX ต่อ อันนี้เป็น NMAX ตัวใหม่นะครับที่เขา เอามาแต่งนะครับประมาณนี้เนาะ ลายสั้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Aerox นะครับที่เขามาแต่ง ก็ตกแต่งคาดลายนะครับลาย Yamaha Monster Energy นะครับ ท่อคาโควินะสวยๆครับ ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันต่อ อันนี้ก็เป็น T-Max ก็จริงๆแอบ เสียดายนิดนึงที่เขายังไม่เอา T-Max ตัวใหม่มาเปิดนะครับตอนนี้ยังเป็นโฉม ตัวปัจจุบันอยู่นะครับ นึกว่าจะเอามาเปิดตัวในงานนะครับก็ ยังไม่เอามาเปิดนะครับต้อง ใครสาวก T-Max นะครับก็ต้องรอต่อไปเนาะรุ่นตัวใหม่ นะครับอันนี้เป็นโฉมเก่า ครับ เดินพาไปเดินดูกันเรื่อยๆ แต่ผมชอบแกนฟิลาโน่เดี๋ยวไปดูแกนฟิลาโน่ดีกว่า
ต่อไปด้วย NMAX ตัวใหม่
นี่แกนฟิลาโน่ สวยอ่ะ ส่วนนี้เป็นฟาซิโอ นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะครับและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับทุกท่านรายการรถซูซูกิครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
สวยเลยฟาซิโอ
วันนี้มาถึงแล้วครับที่ซูซูกิของเราครับจะมอบแรงบันดาลใจเพื่อนำทุกท่านครับไปสู่เป้าหมายที่มากกว่าการเดินทางนั่นเองนะครับกับซูซูกิ Life Inspire Life Soul Right to Destination นั่นเองครับผมชนะธนพลครับรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้นะครับ
นี่ก็จะเป็นรถ ที่ ตัวนี้ก็เป็น X-Max X-Max แต่งสไตล์ touring นะครับ มีโช้ค
อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าในงาน
upside down ข้างหน้า
Motorshow ของเราแห่งนี้ วันนี้เรามีโปรโมชั่นและความพิเศษ
โซนนี้มันจะเป็นโซนสไตล์ touring นะครับ
รอทุกท่านอยู่รวมทั้งวันนี้ครับซูซูกิของเรานะครับได้นำรถจักรยานยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาให้ทุกท่านได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิดสุดๆเลยทีเดียว
นี่ก็เป็น X-Max อันนี้เนี่ยสีใหม่นะสี Hyper Red มันจะแบบ แดงๆออก
รวมทั้งในงานของเราวันนี้ที่บูธของเราครับได้แยกรถจักรยานยนต์แต่ละรุ่นแต่ละโซนให้ทุกท่านได้สัมผัสกันเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยพร้อมกันเลยครับกับโซนแรกของเรานี่เลยฮะ
ส้มๆ ก็ประมาณนี้นะครับบูธยามาฮ่าจบแล้วงานเปิดตัว
โซนแรกของเราอยู่ด้านนี้เลยนะครับกับโซน small bike นั่นเองครับซึ่งโซนนี้นะครับเราจะมาเริ่มกันที่รถจักรยานยนต์ขนาดเล็กครับเลือกได้หลากหลายรุ่นนั่นเองนะครับซูซูกิฮายาบุสะ
ครับ ประมาณนี้ อ่ะ โอเคก็
ซึ่งปีนี้เขามาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ในปี 2025
จบไปแล้วนะครับงานเปิดตัว นะครับบูธยามาฮ่านะครับ ก็ มีหลากหลายรุ่นนะครับ ที่เปิดตัวเมื่อกี้ก็จะมีรุ่น R3 R9 นะครับ SR นะครับ
ครับทุกท่านครับถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมบอกเอาไว้ครับว่า
วันที่ 30 ผมมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะเอา
วันนี้ที่งาน Motorshow ของเรา
รถ นะครับที่ชนะการประกวดนะครับ X-Max นะครับมาจอดโชว์ที่บูธยามาฮ่าก็
ความพิเศษสุดๆครับ นั่นเองนะครับที่พร้อมจะให้ทุกท่าน
ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย
พร้อมกันครับถ้าพร้อมแล้ว